สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ tenth Anniversary Thailand Limited Edition นะครับ หรือเรียกง่ายๆเนี่ย เรียกว่าเป็น Vespa Sprint ฉลองครบรอบ สิบ ปี Vespa Thailand นะครับ สำหรับโมเดลนี้พิเศษอย่างไร โมเดลนี้เป็นโมเดลรุ่นพิเศษ ผลิตจำนวนจำกัด เป็นดีไซน์พิเศษเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น โดยจะมาในโทนสีเงิน Grigio Seta โดยจะมีจำหน่ายเพียง หนึ่งพันสิบ คันเท่านั้น ในราคาค่าตัว หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยสีเงิน Grigio Seta นั้นเป็นสีเงินที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโปสเตอร์ที่หนึ่ง Vespa โปสเตอร์สุดคลาสสิกของไทยในอดีต และสีเงินนี้ยังเป็นสีที่คลาสสิกสวยงามไร้ซึ่งกาลเวลาอีกด้วย ดูไม่มีวันเก่า เพราะใช้มาตั้งแต่ Vespa รุ่นเก่ายันรุ่นปัจจุบันนี้ นอกจากตัวรถสีเงินแล้วยังมีการตกแต่งพิเศษตามจุดต่างๆของตัวรถได้แก่ กรอบไฟหน้าสีบรอนซ์พร้อมชิลบังลมสุดเท่ด้านหน้า คิ้วด้านหน้าตัวถังและบังแตรสีบรอนซ์แผ่นเพลทประจำรุ่น พร้อมระบุ number ของแต่ละคันบ่งบอกถึงความเป็น limited โดยไม่ซ้ำกัน ล้อแม็กสีบรอนซ์เบาะหนังสีเทาลาย diamond shape หรือลายข้าวหลามตัดสุดหรูหรา มือจับคนซ้อนพร้อมกรอบไฟท้ายสีบรอนซ์เท่านั้นยังไม่พอนอกจากจะได้รถรุ่นพิเศษแล้ว ยังได้ของพรีเมียมสุดพิเศษอย่าง Time Capsule Bag ที่รวบรวมของพรีเมียม สาม ชุด สาม เรื่องราวไว้ด้วยกันประกอบด้วย ชุดแรก Nostalgia Set จะช่วยให้ผู้เป็นเจ้าของรถได้รับรู้เรื่องราวจากอดีตของ Vespa ชุดต่อมา Riding Set ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ขับขี่รถสุดคลาสสิก และสุดท้ายคือชุด New Normal Set เป็นชุดเครื่องมือสำหรับรับมือกับยุคโควิด สิบเก้า ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของทุกคนบนโลกนี้ นอกจากนี้ทุกคนที่ซื้อโมเดลพิเศษฉลองครบรอบ สิบ ปีนั้น จะมีส่วนร่วมในการบริจาคให้มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์คันละ หนึ่งพันสิบ บาท และความพิเศษสุดกว่านั้นสำหรับท่านที่ต้องการความพิเศษเฉพาะตัวมากยิ่งขึ้น ทาง Vespa Thailand ได้จัดให้มีการประมูลหมายเลขบนเพจชื่อรุ่นได้อีกด้วย โดยหมายเลขที่ทาง Vespa Thailand เปิดให้ประมูลนั้นจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ หนึ่ง เลขทั่วไปคือเลข สองถึงสามสิบเอ็ด ซึ่งอาจจะเป็นเลขที่คุณชอบหรืออาจจะตรงกับวันเกิดของคุณก็ได้ ประเภทที่ สอง คือหมายเลขคู่เลข สามสิบสามถึงเก้าสิบเก้า และประเภทสุดท้ายคือประเภทตอง คือตองหนึ่งถึงตองเก้า สำหรับใครที่ต้องการความพิเศษกับหมายเลข ที่จะประมูลสามารถเข้าไปประมูลได้ทางเว็บไซต์ auction vespa dot co dot th ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที จนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน เวลาเที่ยงตรง ยอดเงินที่ได้จากการประมูลหักราคาประมูลตั้งต้น จะมอบให้กับมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ทั้งนี้ใบเสร็จยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามที่กฎหมายกำหนดอีกด้วย